การได้อยู่กับตัวเองในป่า นับเป็นสิ่งที่ดี ที่พระธุดงค์ได้ทบทวนคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ และพระธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ฝึกดูจิตของตนเอง บางทีพระธุดงค์ก็หวนระลึกถึง ตอนลาหลวงปู่ออกธุดงค์ ภาพนั้นก็ปรากฏชัดอยู่ในใจ หลวงปู่ได้ถามว่า คุณรู้วิธีธุดงค์แล้วหรือไม่ พระธุดงค์ได้ตอบว่า ไม่รู้ขอรับ แล้วหลวงปู่ก็บอกว่า ให้ไปท่องธุดงค์ 13 ข้อให้เข้าใจ เมื่อท่องได้แล้ว ก็กลับมาหาหลวงปู่ ตอนนั้นพระท่านตั้งใจจะไปธุดงค์อย่างเดียว แต่ลืมนึกไปว่าต้องทำความเข้าใจให้ละเอียดถี่ถ้วนเสียก่อน หลวงปู่พูดขึ้นมาว่า ถ้าเป็นอย่างนี้ไปไม่รอดแน่ๆ ถูกเสือกัดตายแน่นอน หลวงปู่เลยอธิบายให้ฟังทั้ง 13 ข้อ และอธิบายการเดินธุดงค์ให้พระท่านได้ทราบถึงรายละเอียด เรื่องราวของข้อวัตรปฏิบัติในการเดินธุดงค์และการปฏิบัติตัวอยู่ในป่า ว่าควรทำตัวอย่างไร ให้ได้เข้าใจวิธีการธุดงควัตรคือข้อปฏิบัติที่เข้มงวดเป็นพิเศษ เพื่อความขัดเกลากิเลสอย่างยิ่ง พระพุทธเจ้าเองไม่ได้ทรงบังคับให้ภิกษุถือข้อปฏิบัติ ใครจะปฏิบัติหรือไม่ก็ได้ ผู้ที่จะปฏิบัติธุดงควัตรนั้น สามารถเลือกได้เองตามความสมัครใจ ว่าจะปฏิบัติข้อไหนบ้าง เป็นเวลานานเท่าใด เมื่อจะถือปฏิบัติก็เพียงแต่กล่าวคำสมาทานธุดงควัตรข้อที่ตนเลือกแล้ว ก็เริ่มปฏิบัติได้เลย สำหรับธุดงควัตรมี 13 ข้อ นั่นก็คือ ข้อที่ 1 การถือผ้าบังสุกุลเป็นวัตร คือการใช้แต่ผ้าเก่า ที่คนเขาทิ้งเอาไว้ตามกองขยะบ้าง ข้างถนนบ้าง ผ้าห่อศพบ้าง นำผ้าเหล่านั้นมาซัก ย้อมสี เย็บต่อกัน จนเป็นผืนใหญ่แล้วนำมาใช้ งดเว้นจากการใช้ผ้าใหม่ทุกชนิด เช่นผ้าบังสุกุล หรือคลุกฝุ่น ข้อ 2 การถือผ้าสามผืน ไตรจีวร เป็นวัตร คือการใช้ผ้าเฉพาะที่จำเป็นเท่านั้น อันได้แก่ สบง คือผ้านุ่ง จีวร ผ้าห่ม สังฆาฏิ ผ้าสารพัดประโยชน์ เช่นคลุมกันหนาว ปูนั่งปูนอน ปัดฝุ่น ใช้แทนสบง หรือจีวร เพื่อซักผ้าเหล่านั้น ข้อที่ 3 การถือบิณฑบาตเป็นวัตร คือการบริโภคอาหาร เฉพาะที่ได้มาจากการบิณฑบาตเท่านั้น ข้อที่ 4 ถือการบิณฑบาตตามลำดับบ้านเป็นวัตร คือจะรับบิณฑบาตโดยไม่เลือกที่รักมักที่ชัง ไม่เลือกว่าเป็นบ้านคนรวยหรือคนจน ไม่ว่าอาหารดีหรือไม่ดี มีใครใส่บาตรก็รับไปตามลำดับ ไม่ข้ามบ้านที่ไม่ถูกใจไป ข้อที่ 5 ถือการฉันในอาสนะเดียวเป็นวัตร คือในแต่ละวันจะบริโภคอาหารเพียงครั้งเดียว เมื่อนั่งแล้วก็ฉันจนเสร็จ หลังจากนั้นจะไม่มีบริโภคอาหารอะไรอีกเลย นอกจากน้ำดื่ม ข้อที่ 6 ถือการฉันในบาตรเป็นวัตร คือการจะนำอาหารทุกชนิดที่บริโภคในมื้อนั้นมารวมกันในบาตร แล้วจึงฉันอาหารนั้น เพื่อไม่ให้ติดในรสชาติของอาหาร ข้อที่ 7 ถือการห้ามภัตที่ถวายภายหลังเป็นวัตร คือเมื่อรับอาหารมามากพอแล้ว ตัดสินใจว่าจะไม่รับอะไรเพิ่มอีกแล้ว ถึงแม้อาหารนั้นจะถูกใจเพียงใดก็ตาม ข้อที่ 8 ถือการอยู่ป่าเป็นวัตร คือจะอยู่อาศัยเฉพาะในป่าเท่านั้น จะไม่อยู่ในหมู่บ้านเลย เพื่อไม่ให้มีความพลุกพล่านวุ่นวาย รบกวนการปฏิบัติ ข้อที่ 9 ถือการอยู่โคนต้นไม้เป็นวัตร คือการพักอาศัยอยู่ใต้ต้นไม้เท่านั้น งดจากการอยู่ในที่มีหลังคาที่สร้างขึ้นมามุงบัง ข้อที่ 10 ถือการอยู่กลางแจ้งเป็นวัตร คือจะอยู่แต่ในที่กลางแจ้งเท่านั้น จะไม่เข้าสู่ที่มุงบังใดๆเลย แม้แต่โคนต้นไม้ เพื่อไม่ให้ติดในที่อยู่อาศัย ข้อที่ 11 ถือการอยู่ในป่าช้าเป็นวัตร คือจะงดเว้นจากการที่พักอันสุขสบายทั้งหลาย แล้วไปอาศัยอยู่ในป่าช้า เพื่อจะได้ระลึกถึงความตายอยู่เสมอ และความไม่ประมาท ข้อที่ 12 ถือการอยู่ในเสนาสนะที่เขาจัดไว้ให้เป็นวัตร คือเมื่อใครชี้ให้ไปพักที่ไหน หรือจัดที่พักอย่างใดเอาไว้ให้ ก็พักอาศัยในที่นั้นๆ โดยไม่เลือกว่าสะดวกสบาย หรือถูกใจหรือไม่ และเมื่อมีใครขอให้สละที่พักที่กำลังพักอาศัยอยู่นั้น ก็พร้อมจะสละได้ทันที ข้อที่ 13 ถือการนั่งเป็นวัตร คือจะงดเว้นอิริยาบถการนอน จะอยู่ในสามอิริยาบถเท่านั้น คือยืน เดิน นั่ง ไม่เอนตัวลงให้หลังสัมผัสพื้นเลย ถ้าง่วงมากก็จะใช้การนั่งหลับเท่านั้น เพื่อไม่ให้เพลิดเพลินในการนอน ข้อธุดงค์ทั้ง 13 ข้อนี้ เมื่อสมาทานเลือกข้อใด ก็ถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดในข้อนั้น สำหรับประสบการณ์ของพระท่านในการออกธุดงค์ในครั้งนี้ มีเรื่องที่เกิดขึ้นหลายเรื่อง เช่น การพบพญาเสือโคร่งห้าตัว ในครั้งแรกของพระท่านเอง คิดว่าการธุดงค์ในป่า ก็ไม่ต่างกับคนไปหาของป่าเท่าไหร่นัก พอหลวงปู่อธิบายให้ฟัง ก็รู้สึกว่าแตกต่างกันมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการกิน การฉันไม่เหมือนอยู่ที่วัด มันแสนจะสุขสบาย แต่อยู่ในป่า ถ้าบิณฑบาตได้ก็ได้ฉัน บิณฑบาตไม่ได้ก็ไม่ได้ฉัน คืออดฉันมื้อนั้นไปเลย ส่วนเรื่องการนอน เมื่อถึงเวลานอนจะนอนเลยก็ไม่ได้ ต้องไหว้พระสวดมนต์ นั่งภาวนาถึงจะนอนได้ หากพูดถึงการเดินธุดงค์รูปเดียว ต้องเคร่งครัด ซื่อสัตย์บริสุทธิ์กับตัวเองจริงๆ จึงจะปลอดภัย ในช่วงนั้น พระภิกษุท่านก็เดินธุดงค์หลงป่าไปเรื่อยๆ ค่ำไหนนอนนั่น พอฝนตกต้องหลบฝน บางครั้งฟ้าผ่าต้นไม้ บางทีฝนตกต้องหลบเข้าอาศัยอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ๆ บางครั้งก็ดีไม่มีอะไร บางทีมีเจ้าของ คืองูใหญ่เขาอยู่ก่อนเรา เขาก็หวงที่ เขาก็ไล่เรา ดูท่าไม่ดีเราก็ต้องไปต่อ บางครั้งมีทั้งงู ทั้งผึ้ง ทั้งต่อ ทั้งรังแตนมากมาย อยู่กันเป็นฝูง ก็ต้องยอมพวกเขา เพราะเขามาจองที่ไว้ก่อน การเดินธุดงค์ไปที่ภูพานในช่วงเวลานั้น พระท่านเองก็เดินไปตามเทือกเขาต่อไปเรื่อยๆ เช้าวันหนึ่ง ขณะที่พระท่านได้ออกบิณฑบาตตอนเช้า คือตั้งแต่ช่วงเวลา 6 นาฬิกา 30 นาที ถึง 9 นาฬิกา 30 นาที ไม่ได้อาหารแม้แต่นิดเดียว แต่พระท่านไม่เคยย่อท้อ ก็เดินไปเรื่อยๆ จนถึงภูอธิษฐาน เหมือนพระบิณฑบาตทั่วไป เพียงแต่กำหนดจิตภาวนาอยู่ตลอดเวลา และทันใดนั้นพระท่านก็ต้องหยุดชะงัก ยืนตรงนิ่ง เหมือนไม่ได้หายใจ ในป่านั้นเงียบสงบ ไม่มีแม้แต่เสียงนกร้อง ลมก็ไม่พัด เมื่อมองไปข้างหน้าประมาณ 5-6 เมตร ก็เห็นเจ้าป่า คือพญาเสือโคร่งได้ยืนทะมึน หน้าตรึงอยู่ตรงหน้า เหมือนว่ากำลังรอเหยื่อที่จะขย้ำ พระภิกษุหนุ่มได้สติตั้งมั่น ก็ได้ส่งกระแสจิตแผ่เมตตาจิตให้พญาเสือโคร่งทั้งห้าตัว ประมาณ 1 ชั่วโมง เสือก็ไม่ยอมไปไหน พระภิกษุเห็นเสือทำท่าจะกระโจนเข้าขย้ำเหยื่อ ท่านก็น้อมระลึกถึงคุณงามความดีที่ได้ปฏิบัติมา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันว่า อาตมาพร้อมแล้ว ถ้าหากว่าพญาเสืออยากจะกินเราเป็นอาหาร แต่มีข้อแม้ว่าต้องกินเราให้หมด อย่าให้หลงเหลือ เพราะถ้ากินไม่หมด จะทำให้คนมาเจอ เจ้าก็จะถูกล่า แล้วท่านก็แผ่เมตตาจิตให้กับเทวดาที่รักษาดูแลเสืออยู่ ขอให้เทวดาที่รักษาเสืออยู่ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย แผ่เมตตาประมาณสัก 40 นาที พญาเสือทั้งห้าตัว ก็ผงกหัวแล้วก็ถอยหลังหลีกไป พระภิกษุท่านก็รอดตายมาได้อย่างหวุดหวิดและเดินทางต่อไป โดยที่ไม่ได้ฉันภัตตาหารอยู่3 วัน พอวันที่สี่ก็มีโยมมาใส่บาตรด้วยกล้วยหนึ่งหวี ข้าวหนึ่งทัพพี ซึ่งเป็นเหตุการณ์เดินธุดงค์เดือนที่สี่ที่อยู่ในป่า สำหรับเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้พระท่านเข้าใจว่าสติสัมปชัญญะเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ในการดำเนินชีวิตอยู่ในโลก พระที่เดินธุดงค์อยู่ในป่าจริงๆ คือเดินอยู่ในป่าลึกในเขา ยิ่งต้องมีสติมาก เพราะทุกย่างก้าวล้วนมีแต่อันตรายในป่าลึกนั้น เวลาเดินเราไม่สามารถมองเห็นภัยที่จะมาถึงตัวได้ สัตว์ทุกชนิด อสรพิษทุกตัว คอยจ้องเหยื่อที่ผ่านไปมาอยู่ตลอดเวลา ตาทุกคู่คอยจ้องมองเราอยู่ ความจริงข้อนี้ พระธุดงค์ที่เดินอยู่ในป่าลึกหลายปี จะเข้าใจดีมาก พระพุทธเจ้าจึงตรัสธรรมบทนี้ว่า ธรรมที่มีอุปการะมาก คือสติสัมปชัญญะ เปรียบเหมือนญาติโยมที่ขับรถอยู่บนท้องถนน ถ้าหากขาดสติ รถก็จะถูกชน หรือไปชนคนอื่น การยืน การนั่ง การนอน การกิน การดื่ม การพูด การคิด ต้องมีสติ นักปฏิบัติยิ่งต้องมีสติ และอย่าขาดสติ ถ้าขาดสติแล้ว จะทำให้เกิดแต่ความคิด เกิดความคิดฟุ้งซ่าน หรือเรียกว่านิวรณ์เข้าครอบงำ จิตก็ตกต่ำ ทำให้เราไปสู่นรกทันที ศีลเป็นสิ่งสำคัญในการถือธุดงควัตร เพราะต้องอาศัยถ้ำ อาศัยเงื้อมผาอยู่ ต้องอาศัยในโคนต้นไม้ใหญ่ที่ไม่มีลูกอ่อน ไม่มีลูกสุก พระภิกษุที่ออกธุดงค์จะต้องมีความรู้มีความเข้าใจในการออกธุดงค์ เช่นการอยู่ใต้โคนต้นไม้ ต้องสังเกตดูว่ามีลูกไม้หรือไม่ ถ้ามีเป็นอย่างไร มีลูกอาจมีสัตว์มากิน เช่นพวกลิงและชะนีมากินลูกไม้ที่สุก ทำให้ตกลงมาถูกเราได้ ดังนั้นพระธุดงค์จึงทำความเข้าใจในการถือข้อธุดงค์ 13 ข้อ แล้วต้องมีความเข้าใจในสิ่งแวดล้อมของป่า รู้จักสังเกตเหตุการณ์ สัตว์บอกทาง สัตว์บอกราง หรือเตือนภัย ส่วนเรื่องของจิตวิญญาณ เป็นเรื่องปกติของพระธุดงค์ที่จะต้องพบเจอต้องเห็นเป็นเรื่องธรรมดา มีอยู่วันหนึ่ง เวลาบ่าย 3 โมงเย็น ขณะที่พระภิกษุเองเดินทางอยู่ในป่าลึก ซึ่งมีต้นไม้ใหญ่อยู่รอบๆประมาณ 10 กว่าต้น มีญาติโยมกำลังแบกกล้วยป่าผ่านเข้ามา พระท่านได้ถามโยมว่า โยมแถวนี้มีธารน้ำหรือไม่ โยมก็ชี้ไปทางขวามือ พระภิกษุเองก็เดินตามทางเล็กๆ เป็นช่องทางเดินพอสังเกตได้เท่านั้น แต่พอเดินไปกลับไม่มีทางเดินต่อ มีแต่ป่าไม้ ต้นไม้หนาทึบไปหมด พระภิกษุก็หันหลังกลับไปถามโยมอีกครั้ง เพื่อความมั่นใจ ปรากฏว่าไม่เห็นโยมเสียแล้ว ถ้าเป็นคนก็ไม่น่าจะหายไปได้เร็วขนาดนั้น แต่พระท่านเองก็มิได้ใส่ใจ ได้แต่ออกเดินธุดงค์ต่อไปนั่นเอง